มันม่วงค่ะ ตื่นมาคุณแม่ต้มมันม่วงตั้งไว้ให้ทาน น่ากินมากเลยค่ะ หวานค่ะ แล้วก็นุ่มเปื่อยพอดีพอดี
แต่งหน้าโทนสีม่วงไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิดนะคะ ไปชมกันเลยค่ะ
อาจารย์ขาแต่งหน้าอย่างไร หลังจากกินมันม่วงเข้าไปนะคะ ตอนนี้ปากก็เขียวเหมือนมันม่วงแล้วนะคะ <laughs> อาจารย์เป็นคนปากคล้ำค่ะ หรือว่าปากเขียวนั่นเองนะคะ ไม่ได้สูบบุหรี่นะคะ คล้ำตามธรรมชาติค่ะ ไม่ต้องกลัวนะคะ เราปิดเอาได้ค่ะ เริ่มจากเบสกันแดดค่ะ กันแดด ห้าสิบ เท่าค่ะ อากาศร้อนๆแบบนี้นะคะ ต้องกันแดดทุกวันอย่าลืมนะคะ
ใช้ฟองน้ำช่วยเกลี่ยครีมกันแดด จะเรียบเนียนเร็วขึ้นค่ะ อย่าลืมลงกันแดดที่คอด้วยนะคะ วันนี้อาจารย์เลือกใช้รองพื้นสูตรครีมคอนซีลเลอร์ค่ะ ใช้ฟองน้ำจุ่มผสมให้ได้สีรองพื้นกลมกลืนเป็นธรรมชาติค่ะ การใช้รองพื้นสูตรครีมคอนซีลเลอร์นั้นต้องระวังเรื่องความหนานะคะ พยายามใช้ฟองน้ำเกลี่ยให้ได้ความหนาที่พอเหมาะ สามารถปิดฝ้ากระปานรอยแผลเป็นได้เลยค่ะ แต่อย่าลงให้หนาเกินนะคะ ถ้าหนาเกินจะเป็นสังขยาระหว่างวันได้
เพิ่มมิติให้ใบหน้าด้วย Shading Stick ค่ะ หรือ Contouring Stick ค่ะ ลงบริเวณกราม
Wow.
โหนกแก้ม หน้าผากกรอบหน้านะคะ และปีกจมูกค่ะ
ใช้ฟองน้ำเกลี่ยครีมคอนซีลเลอร์ที่ลงไว้บริเวณกราม โหนกแก้ม ไรผม และปีกจมูกให้เรียบเนียนค่ะ ลงแป้งฝุ่นทั่วหน้าอย่าลืมเว้นรอบดวงตาให้รองพื้นมีความเหนียวไว้นะคะ เวลาทาสีอายแชโดว์จะติดดีติดสวยติดทนค่ะ รูปหน้าด้วย shading ประเภทฝุ่น Pinkymakeup ที่ใช้ก้นโผล่แล้วก็ไม่แตกค่ะ ของเขาดีดีดีค่ะ ใช้แปรงลง shading ฝุ่นซ้ำเพื่อเพิ่มมิติให้รูปหน้า ทุกท่านต้องทราบจุด shading กันแล้วนะคะ กราม โหนกแก้ม หน้าผาก บริเวณไรผม และปีกจมูกค่ะ ใช้แปรงไฮไลท์ จุ่มไฮไลท์ประเภทฝุ่น เสริมบริเวณดั้งให้โด่ง เสริมขมับให้อิ่มเต็ม เสริมร่องแก้มให้อิ่มเต็ม และเสริมปลายคางให้ยาวเรียวเป็น V-shape ค่ะ ดินสอเขียนคิ้วของอาจารย์ปิงปองรุ่นใหม่มาถึงแล้วนะคะ เนื้อจะนิ่มติดดีมากกว่าเดิมเลยค่ะ ลงบริเวณฐานล่างหรือขอบคิ้วด้านล่าง เริ่มจากจุดที่หนึ่งหัวคิ้ววัดจากหัวตา จุดโก่งของคิ้วให้ตรงกับหางตา และความยาวคิ้ววัดจากปีกจมูกผ่านหางตาขึ้นไป ลงขอบล่างให้ได้เป็นเส้นแบบนี้ก่อนค่ะ ขอบคิ้วด้านบนให้เริ่มลากหางคิ้วก่อน เริ่มจากจุดโก่งลากไปชนหางคิ้วขอบด้านล่างอันแรกเมื่อสักครู่ บริเวณจุดที่คิ้วโก่งสุดต้องโค้ง อย่าให้แหลมค่ะ ถ้าแหลมจะดูน่าดุ จากนั้นระบายจากจุดโก่งทวนไปหัวคิ้ว ให้ส่วนหัวกว้างกว่าส่วนอื่นค่ะ หลังจากได้กรอบคิ้วเป็นโครงขึ้นมาแล้ว เราก็ระบายตรงกลางให้เต็ม โดยเริ่มจากหางคิ้ว ไล่มาตรงกลางคิ้ว ส่วนหัวคิ้วใช้เทคนิคสะกิดตามเส้นขนคิ้วจริงเบาๆนะคะ หัวคิ้วถ้าเข้มจะดูน่าดุค่ะ อีกฝั่งหนึ่งของดินสอเขียนคิ้วจะเป็นแปรงปลายกลม เทคนิคค่ะ เรางอให้โค้ง แล้วหวีไล่จากหัวคิ้วไปหางคิ้ว จะได้สีคิ้วที่ฟุ้งละมุนค่ะ ย้อมสีคิ้วให้อ่อนลงเพิ่มความหวานให้ใบหน้า โดยใช้มาสคาร่าย้อมคิ้วค่ะ หวีไล่จากหัวคิ้วไปหางคิ้ว เส้นคิ้วจะเรียงสวยค่ะ ตัดความคมให้ขอบคิ้วด้วยแปรงปลายแบนเรียว แตะครีมคอนซีลเลอร์สีอ่อน แล้วลูบบริเวณขอบล่างของคิ้ว คิ้วจะคมกริบกริบกริบขึ้นมาเลยค่ะ เรามาเริ่มทาสีอายแชโดว์กันเลยนะคะ ใช้แปรงอายแชโดว์เบอร์หนึ่ง แตะสีไฮไลท์ ลงบริเวณโหนกคิ้วหรือใต้คิ้ว ใช้แปรงอายแชโดว์เบอร์สอง แตะสีม่วงค่ะ อย่าลืมนะคะวันนี้ค่ะ อาจารย์สอนทาตาสีม่วงค่ะ ไม่ต้องกลัวนะคะ แต่งออกมาสวยหวานแน่นอนค่ะ แตะสีม่วงเป็นรูปโค้ง ครึ่งวงกลม อย่าลืมค่ะว่าตอนลงแป้งฝุ่นเราจะไม่ลงเปลือกตา ปล่อยให้เปลือกตามีรองพื้นเหนียว พอถึงขั้นตอนการทาอายแชโดว์ขั้นตอนนี้ สีอายแชโดว์จะติดสดติดทนนานค่ะ ลงเป็นรูปครึ่งวงกลมนะคะ แล้วเกลี่ยให้ฟุ้งกระจายจางขึ้นไป ลงขอบตาล่างด้วยสีม่วงด้วยค่ะ ใช้แปรงอายแชโดว์เบอร์สองอันเดิมเช็ดกับทิชชู่ แล้วจุ่มสีชมพู ตำแหน่งการลงสีชมพูคือเหนือสีม่วงขึ้นไปเป็นอีกชั้นหนึ่ง เกลี่ยให้สีชมพูนั้นกว้างและยาว โดยบริเวณหางตาต้องยกขึ้น สี่สิบห้า องศาค่ะ และลงสีชมพูใต้สีม่วงบริเวณขอบตาล่างด้วย ใช้แปรงอายแชโดว์เบอร์สาม ปลายแปรงจะเล็กค่ะ แตะสีน้ำตาลเข้มอมม่วง ลงจากหางตา เกลี่ยบริเวณรอยพับตาหรือครีส ลงให้เป็นรูปตัว วี นะคะ สังเกตการเกลี่ยค่ะ อาจารย์จะยกขึ้นแล้วเกลี่ยขึ้นบริเวณรอยพับตาให้เป็นรูปตัว วี รวมถึงลงจากหางตาล่าง มาครึ่งตาล่างด้วย ใช้แปรงอายแชโดว์เบอร์หนึ่ง แตะสีขาวมุก ลงบริเวณหัวตาบนเกลี่ยมาเกือบถึงครึ่งตาเพียงเล็กน้อย และลงหัวตาบนเกลี่ยมาบริเวณขอบตาล่างด้วย เสร็จการทาสีอายแชโดว์สีม่วงแล้วนะคะ สวยไม่สวยถ้าสวยกดไลค์มารัวๆค่ะ ต่อไปเขียนขอบตาด้วยอายไลเนอร์ตามขั้นตอนนี้เลยค่ะ ใช้ดินสอเขียนขอบตาล่าง บริเวณขอบสันด้านในจุดนี้จะเรียกว่า waterline ค่ะ จากนั้นใช้แปรงปลายเล็กที่สุด แปรงของอาจารย์ด้ามแปรงจะพิมพ์ว่า eyeliner แตะสีน้ำตาลเข้มอมม่วง ระบายทับดินสอเขียนขอบตาด้านล่างเมื่อสักครู่ ถ้าเราไม่ระบายสีฝุ่นทับ ดินสออาจจะดำเยิ้มเป็นหมีแพนด้าได้ค่ะ ดัดขนตาและปัดมาสคาร่าทั้งบนและล่างค่ะ วันนี้จะสอนการทำตาสองชั้นโดยใช้ตาข่าย จะแนบเนียนกว่าการใช้เทปแบบพลาสติกนะคะ ทากาวขนตาปลอม ทับตาข่ายติดตาสองชั้น แล้วแปะบริเวณเหนือขอบอายไลเนอร์ที่เราเขียนเอาไว้ อย่าเพิ่งลืมตานะคะ ต้องมองต่ำหรือหลับตาสักครู่หนึ่งให้กาวแห้ง พอลืมตา อุ้ยดูสิคะ ตาโตเป็นสองชั้นขึ้นไปเลยค่ะ ติดขนตาปลอมเพื่อความสะพรึงค่ะ วันนี้อาจารย์เลือกติดแบบหนาสามชั้น ทรี ดี เลยค่ะ Blush on หรือปัดแก้ม ควรใช้โทนสีชมพูนะคะ เนื่องจากเราทาตาสีม่วง และเราจะทาปากโทนสีชมพูค่ะ เพราะเป็นโทนเย็นนะคะ ถ้าทาตาม่วง ทาปากชมพู แล้วปัดแก้มสีส้ม มันจะไม่เข้ากันค่ะ ดังนั้นแก้มปัดโทนชมพูค่ะ จบท้ายด้วยการทาลิปโทนชมพูอมม่วงค่ะ ลงสีลิปให้เต็มขอบปากเลยค่ะ เพิ่มมิติให้สีปากโดยการลงลิปสีขาวมุกบริเวณกึ่งกลางปากล่างและปากบน แบบนี้ปากจะดูอวบอิ่มดูน่าจูบค่ะ ชอบไหมคะ แต่งหน้าโทนสีม่วง ถ้าชอบฝากกดแชร์เผื่อเพื่อนๆคุณด้วยนะคะ และอย่าลืมฝึกแต่งตามอาจารย์ปิงปองค่ะ
ไม่น่าเชื่อเลยนะคะ ว่ากินแค่หัวมันม่วงจะสวยเปลี่ยนได้ขนาดนี้ค่ะ เรามากินหัวมันม่วงทุกวันกันนะคะ อืม